ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น การรับสมัครเลือกตั้งสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นวันแรก เป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีว่าที่ผู้สมัครและผู้สนับสนุนเดินทางมาลงเวลาล่วงหน้าก่อนเปิดรับสมัครในเวลา 8:30 น.กันอย่างล้นหลาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักจากกองเชียร์ที่นำป้ายสนับสนุน และพวงมาลัยดอกไม้มาให้กำลังใจผู้สมัคร ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายพันเทพ เสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้ง และปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้ควบคุมการดำเนินการรับสมัครให้เป็นไปตามระเบียบ โดยผู้สมัครที่มาถึงก่อนเวลา 8:30 น.ต้องลงทะเบียนเพื่อจับฉลากลำดับการสมัคร นายวัชระ ศรีสาร ผู้อำนวยการสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดขอนแก่น ระบุว่าการรับสมัครครั้งนี้มีการแข่งขันสูง จึงเพิ่มความเข้มงวดในกฎระเบียบ พร้อมขอความร่วมมือผู้สมัคร และกองเชียร์ปฏิบัติตามกฎหมาย เลือกตั้ง อย่างเคร่งครัด และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เนื่องจากมีการปรับแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ 7 เขต การเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัด ขอนแก่น หรือสจ.ครั้งนี้ แบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น 42 เขต ครอบคลุมพื้นที่ 26 อำเภอ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 1.4 ล้านคน ตั้งหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 2,700 หน่วย โดยกำหนดวันเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 08.00 ถึง 17 นาฬิกา พร้อมเน้นย้ำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นไปด้วยความโปร่งใส และยุติธรรม
ในการสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า มีการข่าวว่าจะมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง ซึ่งเราก็ได้มีการจัดเตรียม ชุด หาข่าวชุดป้องปราม และหาข่าวการเลือกตั้งการทุจริตการกระทำความผิดรองรับไว้ทั้ง 42 เขตเรียบร้อยแล้วครับ แล้วยังมีผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นจำนวน 7 ท่าน ก็จะมาช่วยในการสอดส่องดูแลในเรื่องของการกระทำความผิดของ ผู้สมัครด้วยนะครับ รวมทั้งผู้ช่วยหาเสียงต่างๆด้วยนะครับ
จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องในจังหวัดขอนแก่น อุณหภูมิล่าสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียส ทำให้ประชาชนมองหาอาหารร้อนๆเพื่อคลายหนาว ซึ่งพบว่าขนมจีบและซาลาเปานึ่งสดได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะที่ร้านขนมจีบนึ่งสดคุณอ้น บริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้าง หน้าตลาดจอมพล เขตเทศบาลนครขอนแก่น นางสาวอมราวดี บูรณคาม เจ้าของร้านวัย 42 ปี เผยว่าอากาศเย็นทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น 10-20% เนื่องจากลูกค้าต้องการอาหารร้อนๆเพิ่มความอบอุ่น โดยขนมจีบและซาลาเปาของร้านเป็นสูตรครอบครัวตกทอด ใช้หมูหมักหอมน้ำมันงา แป้งบาง นึ่งสดใหม่ พร้อมเสิร์ฟ ขนมจีบขายเริ่มต้น 6 ลูก 20 บาท ส่วนซาลาเปา 10 บาทต่อลูก ปัจจุบัน ร้านใช้หมูวันละ 30 กิโลกรัม ทำขนมจีบได้ประมาณ 3,000 ลูกต่อวัน และขายซาลาเปาได้ 450-500 ลูก มีทั้งหมด 4 ไส้ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเฉพาะรสเปรี้ยวหวาน ขนมจีบซึ่งนึ่งสดใหม่ถาดละ 70-80 ลูก ใช้เวลานึ่งเพียง 5 นาที กลายเป็นเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าต่อคิวรอซื้อ ไม่ขาดสาย อากาศหนาวไม่เพียงเพิ่มยอดขาย แต่ยังสร้างความคึกคักให้แก่ร้านค้าท้องถิ่นอย่างมากในช่วงนี้
ก็อากาศเย็นก็ยอดเพิ่มขึ้นค่ะ ลูกค้าก็แบบหาอะไรร้อนๆทาน
อะไรที่ ร้านเราขายดีครับ
ก็ทั้งขนมจีบทั้งซาลาเปาเลยค่ะ ขายดีทั้งคู่เลย
ขนมจีบจากเดิม เคยทำวันละกี่ชิ้นตอนนี้เพิ่มขึ้นมา เยอะไหมครับ
ก็เพิ่มขึ้นมาอีก สัก 10-20%
อากาศหนาวเย็นในขอนแก่นส่งผลให้เมนูอาหารร้อนๆอย่าง ขนมจีบและซาลาเปานึ่งสดได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะร้านขนมจีบนึ่งสดคุณอ้นบริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้างหน้าตลาดจอมพล ที่มีลูกค้ามาต่อคิวซื้อทั้งเช้าและเย็น นางสาวอมราวดี บูรณคาม เจ้าของร้าน เผยว่าอากาศเย็นทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น 10-20% โดยปัจจุบันใช้หมูทำขนมจีบวันละ 30 กิโลกรัม ได้ประมาณ 3,000 ลูกต่อวัน ขณะที่ซาลาเปาขายได้ 450-500 ลูกต่อวัน ขนมจีบขายเริ่มต้น 6 ลูก 20 บาท ส่วนซาลาเปาลูกละ 10 บาท ซึ่งน้ำจิ้มสูตรพิเศษรสเปรี้ยวหวานของร้านเป็นจุดเด่นที่ลูกค้าติดใจ ร้านเน้นการทำสดใหม่ทุกวัน โดยขนมจีบของร้านเป็นสูตรตกทอดในครอบครัวใช้แป้งบาง หมูหมักหอมน้ำมันงา นึ่งร้อนๆพร้อมเสิร์ฟในเวลาเพียง 5 นาที ทำให้ลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสาย